หงส์ฟ้า เมื่อยล้าบอกเรา หงส์ด้วยกันสัมพันธ์เกลียดเจ้า มาถึงนี่ก็ดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุม ผู้ได้นุ่มกายเจ้า แข็งแรง แล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินโอลาข้าช่วยหงส์ฟ้า เจ้าจงมีแรง เผือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้าย เป็นกายไม้ หงส์ทอง